3อันตรายจงโชคดี3 2 1ไป มาขึ้นภาคเลย ไม่รอแต่ฟังว่า
3อันตราย
มาขึ้นภาคเลย
บอตกนะครับคึมๆเหนียวๆตัวนี่ละ
ที่นี่เลย
ขี้รี่เลย
ด่างมา
โอ้ยอยากจาม ขี้รี่เลย
รอฝาหัวเยี่ยม เอาผู้หลัก แต่ดอกไม้เงินครับท่านป้าขยับเลยนะครับ ฐานนี้มีผู้จูดบอกไว้ผู้จูดเจ้าเรียกเจ้าดาบอกว่าจูดนี่ ดอกไม้เงินขอห้ามดอกไม้เงินนะครับพี่น้องดูบริเวณสายพานนะครับให้เขามาแล้ว
เงียเข้าตานะครับ
แต่เขายาก จากพี่น้องหลาย ฝาหัวเปิด
ฝาหัวเปิดแล้ว
งาม ช่วงแรกๆใส่หัวไหลๆเด้อพอท่านวนนะครับ
มันเหงื่อให้เข่าตาดีแต่มัน
ปล่อยบอกไฟมันออกข้างเหลี่ยมไม่ได้โล่ง
อากาศร้อนแฮะ
ใส่หัวมันก็เดินตลอดนะครับ ท่านบอกท่านนิ่ง ใส่บอกไฟสุดท้ายขี่หางออกขวาน้อยๆนะครับการขึ้นฐานขี่หางออกขวาฐานน้อยๆมันสวยงามนะในการชม
โอ้เมฆก่อนนี่ไหลมาอย่างเร็วนะครับเมฆต่ำๆตอนนี้เมฆต่ำไหลลงมาแห้ง
เริ่มจาก ตาบนเบาๆครับ 100ผ่านไป
100นะครับ3อันตราย ดอกไม้เงินก็กำลังเอาเข้ามาแล้วนะครับ
ครับตอนนี้เริ่มย่างซ่าแล้วนะครับ
ซื้อแล้ว
ย่างน้ำล้มเลยป่ะ
โอ้ลมดีแฮง
นี่ขายอยู่อย่าง ขาหน่อยๆที่ขาเข็ม แล้วมันที่ข้างห้องมันบ่ที ครับ ขายอยู่200นี่เริ่มวนครับเริ่มวนห่างๆนานจะขยับวน ปลาขาวพื้นเดียวนะครับ150ผ่านไป เพื่อดานฝ่างามเหลือเกิน
150
หอดแต่มีหอดคำเด้อ เป็นไงสบายตา
จึง
340
340นะครับ3อันตราย
340